สำหรับสัปดาห์หน้านะคะ เครือข่ายภาคประชาชนที่ไม่สนับสนุนให้ยกเลิกพรบป้องกันและปราบปรามการค้าประเวณีจะยื่นหนังสือถึงกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ มีตัวอย่างในหลายประเทศนะคะที่ปรับอาชีพการขายบริการมาเปิดเสรี แต่ในอีกมุมหนึ่งก็พบว่ามีอีกหลายประเทศที่กลับมาควบคุมอีกครั้งค่ะ แสงไฟสีแดงในตู้กระจกส่องให้เห็นเรือนร่างของผู้หญิงด้านใน กลายเป็นจุดดึงดูดของนักท่องเที่ยว ย่านโคมแดง หรือที่รู้จักในชื่อ Red Light District เมืองอัมสเตอร์ดัม เนเธอร์แลนด์ 2543 รัฐบาลเนเธอร์แลนด์ประกาศรับรองให้อาชีพบริการทางเพศ เป็นอาชีพที่ถูกต้องตามกฎหมาย เพื่อคุ้มครองอุตสาหกรรมทางเพศที่เกิดปัญหาค้ามนุษย์และยาเสพติด 9 ปีให้หลัง สภาผู้แทนราษฎรของเนเธอร์แลนด์เสนอให้มีการจัดระเบียบผู้ค้าประเวณี เพราะพบว่าการทำให้ถูกกฎหมายกลับมามีช่องโหว่และยังคงพบผู้หญิงหลายคนถูกบังคับให้ทำงาน โดยจำกัดอายุของผู้ให้บริการต้องอายุมากกว่า 21 ปี และต้องขึ้นทะเบียนกับภาครัฐ รวมไปถึงบริษัทหรือธุรกิจที่เกี่ยวกับบริการทางเพศทั้งหมดต้องมีใบอนุญาตและลงทะเบียนภายใต้หน่วยงานที่ดูแล อาชีพขายบริการในเยอรมันถูกกฎหมายตั้งแต่ปี 2545 ก่อนปรับแก้กฎหมายในปี 2560 เช่นให้ผู้ขายบริการมีสิทธิ์ได้รับคำปรึกษาด้านสุขภาพจากสถานบริการของรัฐ ทุกคนต้องรายงานตัวและต้องพกบัตรประจำตัว การขึ้นทะเบียนสถานบริการทางเพศเป็นต้น
การค้าประเวณี 2539
ขณะที่ไทยปลายเดือนที่ผ่านมาภาคประชาชนยื่นหนังสือต่อสภาเพื่อเสนอร่างพระราชบัญญัติยกเลิกพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้าประเวณี
ซึ่ง ก็จะทำให้พี่น้องพนักงานบริการทางเพศ sex worker นะคะเข้าสู่การ จ้างงาน ในเรื่องของสิทธิแรงงานโดยตรงโดยไม่จำเป็นต้องออกกฎหมายฉบับใหม่นะคะ
พุทธศักราช 2539
อันนี้เป็นสาระสำคัญ
ให้อาชีพพนักงานบริการรวมถึง sex workers ไม่ผิดกฎหมาย และพนักงานบริการมีสิทธิและเสรีภาพในการทำงานอย่างเท่าเทียม
มาถึงเวลาแล้วที่มันจะต้องยกเลิกกฎหมายที่มันละเมิดนะคะละเมิดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของพี่น้องเรานะยกเลิกออกไปและในมุมของเราเราไม่ต้องการให้ตรากฎหมายอะไรขึ้นมาใหม่ ก็เมื่อยกเลิกออกไป ความผิดมันก็ไม่มีเขาก็สิ่งที่เขาเป็นอยู่มันก็ไม่ผิดกฎหมายงั้นมันต้องไป identify ลักษณะงานที่เขาทำอยู่นะคะว่ามันคือลักษณะ งานประเภทหนึ่งแล้วก็ให้อยู่ภายใต้การคุ้มครองของกฎหมายแรงงาน
แต่อีกด้านมองว่าการยกเลิกพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์อาจเป็นช่องทางที่ทำให้เกิดการค้ามนุษย์มากขึ้น นายทุนรวมถึงสถานประกอบการจะใช้ข้อกฎหมายนี้บังคับให้ค้าประเวณี
อย่างของสวีเดนเนี่ยค่ะเขาก็มองว่าการที่ไป ขายบริการทางเพศนะคะมันจะเปิดให้เสรีให้ขายนะคะมันไม่ยุติ แล้วก็มันเป็นเรื่องของการ นำคนมาเป็นสินค้านะคะเป็นสินค้าเขาก็จะปรับเปลี่ยนวิธีการจัดการ กฎหมายของเขาก็คือว่าเขาก็จะกระทำจับคนที่ซื้อบริการทางเพศมากกว่านะคะมากกว่าที่จะจับผู้ขายจับผู้ซื้อมากกว่า รวมทั้งฝรั่งเศสก็ใช้แนวนี้เพราะว่าเขาก็เรียนรู้จากประเทศเนเธอร์แลนด์ซึ่งพยายามเปิดเสรีแต่ว่าไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาเรื่องการค้ามนุษย์ หรือการค้าแอบซ่อนค้าบริการทางเพศแบบไม่ได้จดทะเบียนอะไรเงี้ยค่ะ
ขณะที่มุมมองการขึ้นทะเบียนผู้ขายบริการอดีต sex workers ในไทยและต่างประเทศ เจ้าของหนังสือฉันคือเอรี่กับประสบการณ์ข้ามแดน หนังสือที่เล่าเรื่องราวประสบการณ์อาชีพการขายบริการที่ได้รับรางวัล บอกมุมมองของการยกให้อาชีพนี้ถูกกฎหมายในไทยว่า หากการลงทะเบียนต้องขึ้นตรงกับร้าน สถานประกอบการและกลุ่มทุน ก็เป็นช่องทางให้สถานบริการเอาเปรียบ
ถ้าเกิดร่างพรบขึ้นมา คนกลุ่มนี้จะถูกผลักดันเข้าไปอยู่ในสถานประกอบการ คนพวกนี้ก็จะถูกควบคุมอีกแบบหนึ่งค่ะ ก็คือการที่เขาไม่สามารถที่จะบ่ายเบี่ยงหรือเลี่ยงในการทำงานได้ สมมุติเจ้าของสถานประกอบการบอกว่าคุณต้องไปกับคนนี้นี่คือลูกค้าของฉัน เสาร์อาทิตย์คุณต้องมาทำงานหยุดงานไม่ได้โดนหัก 2,000 บาทต่อวันนะคะ ในขณะที่ทำงานเงินเดือนเนี่ย 10,000 บาท สมมุติมีเงินเดือน 10,000 บาท ขาดลามาสายเขาโดนหักละ มันเลยทำให้คนเหล่านี้ไม่มีกำลังที่อยากจะมาทำงาน เพราะว่าถูกบังคับให้อยู่ในเงื่อนไข สุดท้ายแล้วคนกลุ่มนี้ค่ะ ก็จะออกจากสถานประกอบการมาเล่ร่อนขายตามข้างทาง
เสียงสะท้อนอีกมุมไม่ได้มองเพียงอาชีพขายบริการนี้จะถูกหรือผิดกฎหมายในประเทศไทย แต่มองว่าสิ่งที่ควรแก้ไขจริงๆ คือมุมมองของสังคมไทยเปิดกว้างต่ออาชีพขายบริการหรือไม่